ให้จำไว้ว่าในโครงสร้างของการทำธุรกิจมีรายได้ มีต้นทุนจนถึงมีกำไรก่อนจะจ่ายดอกเบี้ยก่อนจะจ่ายภาษีตรงนี้ เรียกกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีนักบัญชีย่อว่า อี บิท แต่ว่าอีกบางสำนักหนึ่งตรงนี้เรียกว่ากำไรจากการดำเนินงาน คือเป็นรายได้หักต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับกิจการ เป็นกำไรเน็ตเน็ตที่คุณดำเนินธุรกิจมาเขาก็เรียกกำไรจากการดำเนินงาน ก่อนจะจ่าย ให้เจ้าหนี้ก็คือดอกเบี้ย ก่อนจะจ่ายให้รัฐบาลเรียกว่าสรรพากรเนี่ยเรียกว่าภาษี และก่อนจะจ่ายปันผลให้เจ้าของ ดังนั้นกำไรตัวนี้นะคะมันสามารถเรียกว่า operating income หรือว่ากำไรจากการดำเนินงานก็ได้ ดังนั้นในการทำธุรกิจ pattern ตัวนี้มันอยู่ในใจเจ้าของตลอดเวลา แต่ว่า pattern ของโมเดลธุรกิจนี้มันก็มีเขาเรียกว่าภาษีที่ไปกระทบอยู่หลายตัว วันนี้ขวัญเอามาให้สองตัว คือภาษีเงินได้ ถ้าคุณมีกำไรในนามบริษัทถ้ามีกำไรถึงจะเสีย แต่ถ้าคุณเป็นบุคคล แล้วคุณใช้เหมาต่อให้คุณขาดทุนคุณก็เสีย เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยเมาส์กันในกลุ่มปิดนะคะ เมาส์กันหน้าเพจเดี๋ยวโดนด่านะคะ ต่อมาก็เรื่องของ แวต นะคะ แวต นำส่งไปภาษีขายภาษีซื้อ ภาษีซื้อระวัง บางตัวจ่ายจริงไม่มี แวต บางตัวมี แวต แต่ใช้ไม่ได้ ต้องใช้ตามสิทธิ์ที่สามารถใช้ได้นำส่งทุกเดือน พพสามศูนย์ จ่ายหลักพันหมื่นแสนไม่เคยเรียกค่าใช้จ่าย